มาชกมุมน้ำเงินครับออปชั่นวออรัญญาวัย 15 ปีจากวังน้ำเย็นสระแก้วครับมีชื่อจริงว่านายวรวุฒิอ่อนตาปัจจุบันนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวออรัญญาครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราส่วนมุมแดงครับ เพชรดำโรงเรียนกีฬาอบจ.สกลนคร 15 ปีเท่ากันครับ จากอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูมีชื่อจริงว่านายพงศกรปัญญาฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนล่มไทรวิทยาครับที่จังหวัดสกลนคร นี่ครับผมเป็นการพบกันระหว่างสระแก้วกับหนองบัวลำพู สุดท้ายแล้วมาชมกันว่าชัยชนะจะตกไปที่ใครครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับกรรมการผู้ชี้ขาดเป็นกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับ จับทันทีครับทางด้านออปชั่น มาโชว์ผลงานที่นี่ค่อนข้างบ่อยครับ เช่นเดียวกันกับเพชรดำครับซ้ายหน้า ซัดด้วยซ้ายหน้าค่อนข้างหนักเลยครับจังหวะเมื่อครู่นี้ ครับออปชั่นถีบด้วยขวาขยับอ้าวโดนหมัด ออปชั่นโดนหมัดแต่ทางด้านเพชรดำเสียหลักล้มลงไปครับ
กะเอาให้ตายนะครับลูกนี้หมัดขวาของทางด้านเพชรดำหวดแข้งขวาตามไปทีหนึ่งเตะแล้วพับเอาไว้เลยครับเพชรดำ
เตะยัดเข้าไปเตะฝังเข้าไปครับ เอาละครับ
แข้งซ้ายของแกก็ดีครับทางด้านเพชรดำ ขวาตามไปทีหนึ่งซ้ายกับขวานี่ถนัดพอกันครับ
นี่ครับเอาเลยครับศอกซ้ายของออปชั่นบ้างครับแล้วขวาในกดเอาไว้เด้งขวา พยายามจะขึ้นคอให้ได้แล้วขวางหน้าบ้างครับออปชั่นพยายามจะใช้นวมนี่แหละครับขยี้หน้าครับ ให้เพชรดำนั้นหายใจไม่สะดวก
นี่เป็นแท็กติกอย่างหนึ่งครับ เพชรดำตอนนี้หัวแข้งขวาไปทีหนึ่ง ครับจันไม่ยอมครับซ้ายมาขวาไป
ขยับเสียบด้วยซ้ายครับโอ้โห โอ้ยดอกนี้ครับ มาซัดเต็มๆและเสียงดังสนั่นครับ
ได้ยินไปถึงปากซอย 42 แล้วคุณหนีจริงครับ
โ
แข้งขวาลูกนี้
อ้ยแล้วร่วงลงไปแต่ว่ายังเด้งตัวขึ้นมาครับจุกครับ โอ้โห เข้าใจความรู้สึกเลยครับเอาละครับเพชรดำเดินหน้าต่อทันทีอ้าวแต่ว่ากันผู้ชมดาบที่2ครับ ลงโทษตามมาครับ โอ้โหปิดเกมไวเลยครับ โอ้ ก็ต้องเห็นอกเห็นใจเลยครับท่านผู้ชมจังหวะเมื่อสักครู่นี้นับแรกนั้นเต็มข้อจริงๆครับ โอ้โหเหมือนเตะกินเปล่าครับวิ่งเข้ามาเป็น2แรงบวกอีกด้วยครับ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าชัดๆแต่ที่สิ่งที่เราได้รับทราบกันนั่นคือเสียงดังจริงๆครับ โอ้ในการได้นับแรกของทางด้านเพชรดำครับ นี่ครับจังหวะเตะซ้ายก่อนครับ ขยับเข้ามาพยายามจะบวกโดนหมัดครับทางด้านออปชั่น นี่ครับพุ่งเข้ามาโดนหมัดแต่ว่าเป็นเพชรดำที่เสียหลักล้มลงไป แล้วนี่ครับออปชั่นมีศอกสลับมาสู้แล้วเปี้ยงเข้าไปดอกนี้ครับโอ้โหปังเข้าไปครับ โอ้ดอกนี้นั่นเต็มจริงๆครับ และหลังจากได้นับมาทันทีครับจังหวะเสียบด้วยขวาร่วงเลยครับ โอ้เพชรดำครบเครื่องจริงๆครับ วันนี้มาด้วยความดุดันครับ นี่ครับเสียบมาก่อนแล้วแทงด้วยขวาตามครับ ซ้ายมาไม่โดนครับแต่ขวานี่ครับไม่พลาด โอ้ยจุกเลยครับ สภาพยังไม่ดีเต็มร้อยครับหลังจากเสียนับแรกไปเอาละครับไปบนเวทีครับ
ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนครับ And now it's time for the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. No bonus Max Muay Thai Mobile App.
ปิดเกมเร็วไปนิดนึงครับ Ladies and gentlemen, after just one round of action, we have a winner by way of technical knockout, Red Corner เพชรดำโรงเรียนกีฬาอบจสกลนคร อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมามันกันต่อ Don't go anywhere, we will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.